จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มอบถุงยังชีพแก่ผู้ประสบภัยน้ำล้นตลิ่ง มัสมัสยิดนะคะตะเกียโยกินจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชุดค่ะ พระครูสิทธิสรคุณ พระอาจารย์แก้วเจ้าอาวาสวัดตะโก พร้อมด้วยนางสาวนุชนาถประทีปธีรนันท์นะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดินทางมอบถุงยังชีพจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชุด ให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ที่มัสยิดตะเกียโยคิน หมู่ที่ สิบสาม ตำบลคลองตะเคียน อำเภอพระนครศรีอยุธยา หลังจากที่แม่น้ำเจ้าพระยาล้นตลิ่งนะคะ ท่วมบ้านเรือนที่อยู่ติดริมแม่น้ำและชุมชนสูงกว่า หนึ่ง เมตร โดยมีบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ตำบลคลองตะเคียนนะคะจำนวน สี่ร้อยหกสิบสอง หลังคาเรือน รวม รวมผู้เดือดร้อนนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า รายค่ะ โดยพระครูสิทธิสรคุณพระอาจารย์แก้วเจ้าอาวาสวัดตะโกนะคะ ได้สนับสนุนถุงยังชีพร่วมกับเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และคณะสงฆ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการช่วยเหลือสงเคราะห์วัดที่ประสบอุทกภัย มีความยากลำบากในการเดินทาง และปฏิบัติภารกิจสงฆ์หรือว่ากิจของสงฆ์นะคะ ตั้งแต่เกิดอุทกภัยในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องค่ะ